สวัสดีค่ะในวันที่ท้อแท้ขอแค่ใครคนหนึ่งที่ยังคิดถึงและยังห่วงใยก็คงเหมือนกับนางเอกที่โทรไปขอกำลังใจจากพ่อในคืนนี้แล้วก็ไม่ผิดหวังพ่อทำให้นางเอกเหมือนฟื้นคืนชีพอีกครั้งแล้วเธอก็บอกรักพ่อก่อนวางสายลง วันต่อมานางเอกมาชวนพี่ใหญ่ไปกินข้าวเที่ยงกับเธอด้วยทำให้พี่ใหญ่แปลกใจไม่รู้ว่านางเอกคิดอะไรอยู่ถึงได้มากินข้าวกับเขาแบบนี้แล้วยังบอกจะแวะมารับเขาตอนเลิกงานอีก ขากลับพี่ใหญ่ถึงได้ถามเหตุผลจากนางเอกอีกครั้งเธอก็ตอบแบบประชดประชันก็เพราะเธอสงสารเขาและจะสงสารให้ถึงที่สุดทำให้พี่ใหญ่รู้ว่าเธอยังเคืองเขาอยู่แต่ก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น แต่ก่อนที่เนกจะเดินไปเรียกรถอยู่ๆเธอก็หยุดเดินแล้วกลับมาหาพี่ใหญ่ เธอโน้มตัวของเขาลงมาจูบก่อนจะวิ่งหนีไปทิ้งให้พี่ใหญ่ที่ไม่ทันตั้งตัวถึงกับไปไม่เป็นเขาได้แต่ยืนมองตามนางเอกที่โบกมือให้เขาขอบคุณที่นอกจากสงสารแล้วยังรักเขาด้วย แล้วค่ำนั้นพี่ใหญ่ก็ไปเป็นเพื่อนพ่อหาหมอแต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายหลักจะเป็นที่ตัวพี่ใหญ่มากกว่าที่พ่อเป็นห่วงเรื่องที่เขานอนไม่หลับถึงได้หลอกมาเป็นเพื่อนพ่อหาหมอผลตรวจของพี่ใหญ่ออกมาไม่ค่อยดีนักเพราะผลจากการพักผ่อนไม่พอรวมกับความเครียดความกังวลที่สะสมมานานถึงได้ส่งผลไปที่ตับของพี่ใหญ่พอได้ยินก็ยิ่งกังวลพอหมอแนะนำให้พาพี่ใหญ่ไปพบจิตแพทย์พ่อก็ยิ่งตกใจยิ่งโกรธหมอที่บอกว่าพี่ใหญ่มีปัญหาด้านจิตใจ แล้วพี่ใหญ่ก็ได้รับรู้ถึงความรักและความห่วงใยที่พ่อมีให้เขาถึงพวกเขาจะดูห่างเหินกันบ้างแต่พ่อก็พยายามทำหน้าที่ของพ่ออย่างเต็มที่แล้วพี่ใหญ่รู้ดีส่วนนางเอกที่นั่งรอพี่รองอยู่นานจนกระทั่งได้ยินเสียงเปิดประตูเธอก็รีบออกไปหาทำเป็นบังเอิญเจอพี่รองดูเหน็ดเหนื่อยมอมแมมเหมือนไปตกถังขยะที่ไหนมาก่อนพี่รองจะเข้าห้องไปนางเอกก็ยัดบัตร ATM ของเธอให้กับเขาแต่ก็โดนพี่รองไล่เธอกลับห้องพร้อมกับโยนบัตร ATM คืนกลับมาเขาไม่ต้องการความสงสารจากใคร ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของพ่อหลีวันนี้ป้าแม่สื่อพาสาวแม่ไม้ที่เป็นคุณครูมาเล่นไพ่ที่ร้านแล้วป้าแม่สื่อก็หาจังหวะหนึ่งพ่อหลีมาถามเรื่องของแม่พี่รองพอรู้ว่ามีครอบครัวใหม่แล้วพูดไปพูดมาก็กลายเป็นว่าแม่พี่รองไปพ่อหลีฟังแล้วก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ส่วนทางคุณครูที่ดูจะถูกใจพ่อหลีเปิดทางให้เต็มที่แล้วเธอก็ตัดสินใจเตรียมรุกในเมื่อพ่อหลีไม่กล้าจีบเธอก่อนพอคุณครูกลับไปแล้วพ่อหลีก็รีบมาบอกป้าแม่สื่อว่าเขากับคุณครูไม่เหมาะสมกันเขาอยู่ตัวคนเดียวมานานยังไม่คิดมีใครใหม่แล้วพ่อก็คิดไม่ถึงว่าคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีงานนี้ก็คือนางเอกที่ให้ป้าแม่สื่อจัดมานี่เอง วันนี้เป็นวันหยุดนางเอกมานั่งดูหนังที่ห้องของพี่ใหญ่เหมือนกับที่เธอชอบมานอนที่เตียงของเขาตั้งแต่เด็ก พอพี่ใหญ่พูดถึงแม่ของเขาก็ทำให้นางเอกอยากรู้เรื่องราวพี่ใหญ่ตอนที่ไปอยู่กับแม่บ้าง พอเห็นพี่ใหญ่ไม่อยากพูดถึงนางเอกก็ขอโอกาสที่จะได้สงสารเขาเหมือนอย่างที่เคยพูดไป ขอให้เธอได้รับรู้ความทุกข์ของเขาบ้างช่วงแรกที่แม่ของพี่ใหญ่ฟื้นมาเธอก็ต้องนอนติดเตียงหมอให้แม่พยายามทำกายภาพบำบัดซึ่งพี่ใหญ่ก็คือคนที่ต้องทำให้แม่ต่อไปแน่นอนว่าแม่ในตอนนั้นยังทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ที่เธอต้องกลายเป็นคนพิการและอารมณ์ของแม่ก็พร้อมที่จะเหวี่ยงได้ตลอดเวลา นอกจากต้องดูแลแม่แล้วพี่ใหญ่ก็ยังต้องดูแลน้องสาวของเขาไปด้วย บางครั้งที่ต้องดูแลเรื่องการขับถ่ายของแม่ แม่ก็ไม่ยอมให้พี่ใหญ่เข้ามาทำให้ โดยสภาพร่างกายตอนนั้นทำให้แม่คิดฆ่าตัวตายหลายต่อหลายครั้ง ในจิตใจของมนุษย์เรามักมีอสูรกายแฝงเร้นอยู่ ถ้าควบคุมมันไม่ดีมันก็จะออกมาอาละวาดทำร้ายจิตใจคนรอบข้าง เหมือนที่แม่ของพี่ใหญ่เป็น ในเวลานั้นไม่ได้มีแค่พี่ใหญ่ที่ต้องอดทนกับความทรมานแบบนี้เพียงคนเดียว น้องของเขาเองก็เช่นกัน เมื่อกลับมาที่บ้านพี่ใหญ่ก็เริ่มนอนไม่หลับเพราะต้องเฝ้าระวังแม่คิดสั้นอยู่ตลอดเวลา แผลที่หัวไหล่ของพี่ใหญ่ก็เป็นเพราะแม่ปัดหม้อข้าวต้มร้อนๆไปโดนเข้า จนกลายเป็นแผลลึก แม่คงตกใจกับบาดแผลที่ได้เห็น แล้วยังเห็นพี่ใหญ่ต้องมาดูแลแม่ทั้งที่เจ็บอยู่แบบนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งแม่เริ่มคิดที่จะหัดเดินด้วยไม้ค้ำและยอมไปทำกายภาพตามที่หมอนัดไว้ ในเวลานั้นพี่ใหญ่ก็คิดว่าทุกอย่างคงกำลังจะดีขึ้น แล้วนางเอกก็ได้รู้ว่าพี่ใหญ่ต้องเจอกับอะไรมาบ้าง และเพราะอะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ เธอให้สัญญากับพี่ใหญ่ที่ซบไหล่ของเธอหลับอยู่ ว่าต่อไปเธอจะเป็นคนรักเขาเอง วันนี้แม่พี่รองพาลูกและลูกน้องที่ร้านมากินบุฟเฟ่หรู ระหว่างที่เธอไปตักอาหารให้กับเด็กน้อย อยู่ๆเด็กน้อยก็หายไป แม่พี่รองตามหามาจนเห็นพนักงานในร้านคนหนึ่งกำลังทำขนมให้ เธอก็รีบตามเข้าไปกอดลูกไว้ก่อนจะขอบคุณพนักงานคนนั้น แต่พนักงานที่ว่ากลายเป็นพี่รองไป ภาพที่แม่กำลังกอดเด็กตรงหน้าด้วยความรักทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกิน กับกอดที่เขาเคยคุ้นเคย แต่มันก็เลือนรางเต็มที แม่เห็นพี่รองเข้าก็ตกใจที่เขามาทำงานที่นี่ พี่รองไม่ตอบคำถามที่แม่ของเขาถาม เขาทำเหมือนคนแปลกหน้าที่ได้เจอกัน ที่หลังร้านพี่รองมาทิ้งขยะก็เจอลูกหมาตัวน้อยตามตื้อเขา ในเมื่อมันก็เหมือนกับเขาที่ไม่มีใครต้องการ พี่รองก็เลยพาลูกหมาตัวนั้นกลับไปด้วย แล้วระหว่างทางก็เจอกับนางเอกที่วิ่งตามเขา แล้วเพราะเสียงร้องด้วยความตกใจของเธอก็ทำให้พี่รองต้องกลับมาดู ทั้งคู่เข้ามาอาบน้ำให้เจ้าหมาน้อย พี่รองพูดประชดเบาๆ ก็ทั้งหมาและเขาเหมือนกันที่ไม่มีใครต้องการ นางเอกที่ชวนคุยอยู่แจ๋วๆ เห็นพี่รองยังหงุดหงิดอยู่ก็เลยเงียบไป ว่าแล้วเธอก็ทนไม่ได้ตกลงพี่รองจะทำสงครามเย็นกับเธอไปถึงเมื่อไหร่ ทำไมเขาถึงไม่มองเธอเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน นางเอกเชื่อว่าคนที่มีสายเลือดเดียวกันไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกันเสมอไป แต่คนที่คอยช่วยเหลือกันรักกันนั่นต่างหากที่เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน แม้กระทั่งคนที่แต่งงานกันเมื่อหมดรักกันก็ต้องแยกทางกลายเป็นคนแปลกหน้ากันไป เหมือนพวกเขาสามคนที่เกือบจะกลายเป็นแค่คนเคยรู้จัก พอไม่ยอมบอกความรู้สึกที่แท้จริงให้กันรู้ บอกแต่ด้านความสุขที่พอไม่รู้ด้านความทุกข์ความสุขเหล่านั้นก็ไม่มีความหมาย ที่จริงที่พี่รองไม่บอกเรื่องของเขาก็เพราะไม่อยากให้คนที่บ้านต้องมาไม่สบายใจไปด้วย แต่สำหรับนางเอกยิ่งเธอไม่รู้เธอก็ยิ่งไม่สบายใจ หัวใจก็ยิ่งเจ็บช้ำห่วงแต่เขา พี่รองฟังแล้วก็แทบเคลิ้มถ้าเธอจะไม่เวอร์ขนาดนี้ เอาเป็นว่านางเอกก็พอจะเข้าใจที่พี่รองโกรธแต่เธอก็อยากรู้ว่าเขาจะเมินเธอกี่วันพี่รองทนเก๊กหน้าต่อไปไม่ไหวจนต้องหลุดขำแล้วความวุ่นวายก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหมาน้อยวิ่งออกจากห้องไปในจังหวะที่พี่ใหญ่เปิดประตูเข้ามาพอดีวันต่อมาทั้งสามคนก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านของพ่อนางเอกต้องคอยเอาใจพี่สองคนให้เท่ากันก่อนก่อนจะมีปัญหาพี่รองยื่นเงื่อนไขให้นางเอกดีกับพวกเขาเท่าเทียมกันต้องเข้าข้างพี่รองเวลามีเรื่องกับพี่ใหญ่แล้วถ้าโดนพี่ใหญ่ทำให้เจ็บใจเขาจะจัดการให้เองพี่ใหญ่ฟังแล้วก็ไม่อยากยอมเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่เพราะนางเอกสะกิดไว้ก็คงต้องมีไฟกันบ้างเห็นแบบนี้พี่รองก็ค่อยหน้าบานเขาเป็นใหญ่แล้วตอนนี้แล้วเด็กในร้านก็มารายงานเรื่องคุณครูคนนั้นพี่ใหญ่กับพี่รองถึงได้รู้เรื่องคุณครูเริ่มตามจีบพ่อของนางเอกแล้วแต่พ่อนางเอกไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นางเอกคิดว่าพ่อคงชอบคนสวยมากกว่านี้พี่ใหญ่ก็เห็นด้วยเพราะแม่ของนางเอกกับแม่ของพี่รองก็สวยทั้งสองคนแล้วจังหวะนั้นพ่อกับคุณครูที่ว่าก็เข้ามาก่อนจะแนะนำตัวกันไปคุณครูขอให้พ่อสอนทำอาหารให้มันคือข้ออ้างของการเจอกันในวันนี้พี่รองทำหน้าไม่พอใจที่รู้ว่าคุณครูมีลูกชายอีกสองคนแถมยังชวนไปบ้านให้รู้จักกันอีกส่วนนางเอกเธอเห็นด้วยถ้าพ่อจะตกลง แล้วเธอก็เกลี้ยกล่อมพ่อให้เปิดใจรับรักใหม่กับเขาสักที แต่พ่อที่เคยชินกับชีวิตแบบนี้มีพ่อพี่ใหญ่เป็นเพื่อนเขาก็พอใจแล้ว พี่ใหญ่ได้โอกาสประกาศตัวถ้าเป็นเขาระหว่างงานกับครอบครัวเขาจะเลือกดูแลครอบครัวไม่เหมือนพ่อของเขาพ่อหลีที่ตามไม่ทันก็ปลื้มใจกับความคิดของพี่ใหญ่แต่พี่รองกับนางเอกที่ฟังอยู่ก็รู้ทันทีว่าพี่ใหญ่คิดอะไรอยู่ แล้วก็เป็นไปตามนั้นเมื่อพี่ใหญ่เขาเป็นคนดูแลนางเอกเองนั่นแหละพ่อถึงได้รู้ว่าพี่ใหญ่กับนางเอกคบกันแล้วพ่อที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกก็ถูกคุณครูตามให้ไปสอนทำอาหารทิ้งให้พี่ใหญ่ที่รู้สึกเหมือนว่าพ่อนางเอกไม่ได้ยินดีไปกับพวกเขาด้วย วันนี้ทางชาติมาในบทบาทแอร์โฮสเตสเพื่อสนองความฝันรักแรกของคุณปู่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ด้วยการมาดูหนังเป็นเพื่อนหลังเลิกงานทางชาติก็ได้รับสายจากแม่ของเพื่อนพี่รองที่กดจองใช้บริการของเธออีก แล้วทางชาติก็มารู้สาเหตุเพราะแม่ของเพื่อนพี่รองประกาศให้เครือญาติรู้กันทั่วว่าทางชาติเป็นแฟนของลูกนั่นเองทางชาติปฏิเสธที่จะรับงานแต่เพื่อนพี่รองก็ยังตื้อจนทางชาติเผลอไปทำโทรศัพท์ของเขาตก แล้วเธอก็เห็นภาพของมิเวียนในมือถือของเขาภาพที่เคยมีเธอแต่ถูกตัดออกไป ทางชาติสมสารกลับมาร้องไห้อย่างหนักในห้องด้วยความเสียใจทางนางเอกยังห่วงพี่รองเรื่องหนี้บัตรเครดิตพี่ใหญ่มีวิธีช่วยก็คือชดใช้เงินที่ยืมมาเพราะเขารู้รหัสของพี่รองแล้ว แล้วพี่ใหญ่ก็ขอรางวัลเป็นค่าบอกนางเอกก็เลยหอมเขาด้วยความเต็มใจและดีใจ แต่เหมือนพี่ใหญ่จะไม่พอใจเขาคิดจะขอรางวัลใหญ่กว่านั้นแล้วบังเอิญพ่อนางเอกก็กลับเข้ามาพอดีพ่อให้พี่ใหญ่ไปซื้อยามาให้เพื่อหาจังหวะที่จะได้คุยกับนางเอกถึงที่มาที่ไปของเรื่องก็พี่ที่แสนดีและหล่อเหลาขนาดนี้แอบรักเธอมานานแล้วยังขอเธอเป็นแฟนอีกถ้าไม่ตอบรับไว้ก็คงน่าเสียดายเป็นเหตุผลที่พ่อก็เห็นด้วยแต่ติดที่เขาห่วงเรื่องแม่ของพี่ใหญ่ที่ไม่ถูกกับพวกเขามานาน แต่นางเอกไม่แคร์ต่างคนต่างอยู่อีกอย่างจากที่คุยกันล่าสุดก็ดูเหมือนแม่พี่ใหญ่จะเปลี่ยนไปแล้ว ทางหมิงเย่ที่กำลังลังเลที่จะส่งจดหมายยื่นเรื่องไปทำงานที่ปักกิ่ง จังหวะนั้นโทรศัพท์ของแม่ก็ดังขึ้น เธอรีบย้ายไปนั่งที่โต๊ะหยิบหนังสือของแม่มาอ่านทันที พร้อมกับเปิดวิดีโอคอลให้เห็นว่าเธอกำลังเตรียมตัวอ่านอยู่ ทำให้แม่เชื่อว่าเธอยังเชื่อฟังแม่เหมือนเดิม หลังจากวางสายหมิงเย่ที่เบื่อกับวิธีนี้ เธอก็ระบายอารมณ์ขว้างข้าวของจนกระจายเต็มพื้น ก่อนจะหยิบเบียร์ออกมาดื่มให้กับชีวิตที่เลือกเดินเองไม่ได้ แล้วเธอก็ร้องไห้ออกมาอย่างขมขื่น วันนี้นางเอกกับพี่ใหญ่แอบดูพี่รองทำงาน แต่แล้วก็โดนจับได้ ที่พี่ใหญ่รู้ก็เพราะเขาแอบแชร์ location ในเครื่องพี่รองไว้ ตอนที่พี่รองเผลอนางเอกรายงานเรื่องที่พี่ใหญ่เคลียร์เรื่องหนี้บัตรเครดิตให้เขา พร้อมกับลบข้อความในเครื่องออกไม่ให้พี่รองเห็นนางเอกชมพี่ใหญ่ที่ทำไปเพราะรักพี่รักน้องล้วนๆ ก็แฟนเขาสั่งเขาก็ต้องทำ พี่ใหญ่โชว์หวานให้พี่รองเจ็บใจเล่นไปอีก คืนนี้ก่อนปิดร้านแม่พี่รองก็มาหาพ่อนางเอกพร้อมกับเด็กน้อยคนนั้น วันนี้ที่แม่มาก็เพื่อจะบอกเรื่องพ่อของพี่รองที่มีลูกชายเป็นของตัวเองแล้ว แถมจัดฉลองอย่างใหญ่โตที่บ้านเกิดอีก นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่พ่อพี่รองยอมปล่อยพี่รองกลับมา แล้วแม่ก็เล่าเรื่องที่พี่รองไปทำงานพิเศษที่ร้านอาหารจนดึก แค่สองเรื่องนี้ก็ทำให้พ่อสับสนไปหมดแล้ว แม่พี่รองโทรไปเฉ่งพ่อพี่รองที่ปล่อยให้ลูกต้องลำบากเรื่องเงิน แล้วพวกเขาถึงได้รู้ความจริงว่าพ่อพี่รองไม่ยอมเปลี่ยนนามสกุล ไม่ยอมตัดขาดกับทางพ่อลี เขาก็เลยออกจากบ้านไปทำงานส่งตัวเองเรียน แม่ฟังแล้วก็โกรธมากสั่งให้พ่อพี่รองโอนเงินมาให้พี่รองตามสิทธิ์ที่เขาควรได้ บางครั้งถ้าจะผ่านช่วงความทุกข์ไปให้ได้ก็ไม่ต้องคิดอะไรให้มากนะ อดทนให้ผ่านแต่ละวันให้ได้ก็พอ ก็เหมือนกับที่พ่อนางเอกคิด เขารู้สึกผิดที่เขาเป็นพ่อที่ไม่ได้ความ ไม่เคยรู้เรื่องราวความทุกข์ของพี่รองเลย เขาเป็นแค่พ่อจนๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วคืนนั้นพี่รองก็เห็นเงินจำนวนมากที่โอนเข้ามาพร้อมกับสายจากพ่อของเขา พี่รองพร้อมโอนคืน เพราะเขาไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรกับพ่อของเขาอีก แต่เมื่อพ่อบอกว่าแม่ของเขาเป็นคนโทรไปด่า และบอกเรื่องที่พี่รองไม่มีเงิน ความอดทนทุกอย่างของเขาก็ขาดสะบั้นลงทันที สิ่งที่เก็บสะสมในใจมาหลายปีมันก็ทะลักทลายออกมา พี่รองเหมือนคุมสติไม่อยู่ เขาปาโทรศัพท์ทิ้งสุดแรงก่อนจะออกจากห้องไป โดยไม่สนใจนางเอกที่เข้ามาหาเขา พี่ใหญ่กับนางเอกและเพื่อนๆออกไปตามหาพี่รองทันทีที่รู้เรื่อง ทางพ่อนางเอกกับแม่พี่รองที่กำลังคุยกันออกรถก็ต้องตกใจ เมื่อรู้ว่าพี่รองหายไป พี่รองที่ทุกคนกำลังตามหาเข้ามาที่ร้านของแม่ เขาทุบประตูแทบจะให้แหลกไปคามือ พร้อมกับร้องไห้อย่างหนัก ยิ่งคิดไปถึงเมื่อหลายปีก่อนที่เขาต้องออกไปทำงาน แล้วพ่อของเขาก็มาเยาะเย้ยเขาถึงที่ พ่อไม่คิดจะง้อเขาแล้ว เพราะพ่อกำลังจะมีลูกชายคนใหม่ ขอแค่พี่รองยอมตัดขาดกับทางพ่อนางเอก แล้วเขาจะยกมรดกให้ แต่ถ้าพี่รองไม่ตกลง จากนี้ไปก็ตัดขาดจากกัน เขาที่เป็นพ่อไม่ต้องการพี่รองอีกต่อไปแล้ว เจ็บแค่ไหนกับคำว่าไม่มีใครต้องการเขา นางเอกกับพี่ใหญ่ตามมาจนเจอ พี่รองกอดนางเอกไว้แน่นเหมือนกลัวคนที่เขารักและรักเขาจะหายไป นางเอกรีบจับมือของเขาไว้ให้รู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ แล้วพ่อนางเอกกับแม่พี่รองก็มาถึง เสียงดังออกมาจากในห้องที่พี่รองกับแม่อยู่ในนั้น พี่รองถามเหตุผลที่แม่เข้ามายุ่งเรื่องของเขา ทั้งที่แม่บอกเองว่าจากนี้ไปจะไม่เกี่ยวข้องกันอีก เขาลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยคิดขอร้องพ่อของเขา เขาถึงต้องพยายามขนาดนี้ พี่รองไม่ได้โกรธแค้นที่ถูกแม่และพ่อทอดทิ้ง แต่เขารู้สึกอายว่าทำไมทุกครั้งคนที่ถูกทอดทิ้งต้องเป็นเขา และทุกครั้งที่เขาสมสารกลับมาก็มีแต่นางเอกกับพ่อที่รอรับเขาอยู่ นี่ก็คือสาเหตุที่พี่รองพยายามหาเงินกลับมาให้ได้มากที่สุด เพื่อเปิดร้านเบเกอรี่ที่นางเอกชอบ เขาจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเขามีชีวิตที่ดี เขาไม่ต้องการความสงสารจากใคร เขาตั้งใจจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนที่ไม่เคยทอดทิ้งเขา พี่รองขอร้องแม่ทั้งน้ำตาว่าอย่าเสียใจกับสิ่งที่เคยทำลงไป และอย่ามายุ่งกับเขาอีก เมื่อพี่รองออกมาจากห้องก็เจอนางเอกกับพี่ใหญ่ยืนรออยู่เหมือนทุกครั้ง พอได้แต่มองแม่พี่รองที่คงเจ็บปวดไม่แพ้กับลูกของเธอ เสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นและดังขึ้นจากแม่ของพี่รอง ที่ร้องเหมือนใจจะขาดกับเรื่องในวันนี้ นางเอกกุมมือพี่ใหญ่กับพี่รองไว้คนละข้างระหว่างทางกลับมา ไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในค่ำวันนี้ จนกลางดึกคืนนั้นนางเอกก็ย่องเอากระดาษไปสอดไว้ที่ห้องของพี่รอง เมื่อผ่านค่ำคืนมาก็จะมีเช้าวันใหม่เสมอ เช้านี้พ่อทำอาหารเตรียมไว้กลิ่นมันคงลอยไปจนทำให้พี่รองตื่น แล้วพี่รองก็เห็นกระดาษที่นางเอกสอดเอาไว้เป็นภาพวาดรูปพวกเขาบนโต๊ะอาหาร พี่รองออกมาดูพ่อกับนางเอกที่เตรียมอาหารอยู่พ่อให้พี่รองเรียกพี่ใหญ่ที่อยู่ห้องข้างบนเหมือนอย่างที่เคยทำ และบนโต๊ะอาหารมื้อเช้านั้น พ่อก็เปิดประเด็นพูดถึงเรื่องเมื่อคืน พี่รองไม่อยากให้พ่อพูดถึงมันอีก แต่พ่อขอพูดในมุมของพ่อบ้าง จากที่ผ่านมาทั้งเรื่องพี่ใหญ่กับพี่รอง พ่อรู้สึกเหมือนตัวเองแก้ไขปัญหาใครไม่ได้ พ่อทำได้แค่หนีปัญหาที่มองเห็น พ่อพร้อมจะเชื่อสิ่งที่ทุกคนบอก เพราะมันคือวิธีหนีปัญหาของพ่ออย่างหนึ่ง เพราะพ่อรู้ว่าพ่อช่วยอะไรไม่ได้ อย่างพี่ใหญ่ที่บางครั้งพ่อก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเรื่องของเขา เพราะพี่ใหญ่มีทั้งพ่อและแม่ของตัวเอง ทำได้แค่มองอยู่ห่างๆเท่านั้น เรื่องทุกเรื่องเกิดจากผู้ใหญ่แต่สุดท้ายคนที่รับกรรมก็คือเด็ก แล้วพ่อก็เล่าเรื่องชีวิตของแม่พี่รองที่ไปทำงานต่างเมือง มันลำบากกว่าที่คิด แม่โดนหาว่าเป็นมือที่สาม ทั้งโดนทำร้ายแล้วก็โดนไล่ออกจากงาน โดนรังควานจนไม่มีที่อยู่ นี่เป็นชีวิตอีกมุมที่พี่รองไม่เคยรู้ ทำให้เขาสับสนกับความรู้สึกของตัวเองในตอนนี้ ชีวิตคนเราก็เหมือนรูเล็ตไม่รู้ว่าเหนี่ยวไกลลงไปหนึ่งครั้งจะอยู่หรือตาย พี่รองรู้ว่านายอยากอยู่เป็นเพื่อนเขา แต่ตอนนี้เขาอยากอยู่คนเดียวมากกว่า จากเรื่องเมื่อคืนทำให้แม่พี่รองไม่สบาย ดีที่พ่อเนกเป็นห่วงถึงได้ส่งข้อความให้เพื่อนของแม่มาดู เพื่อนของแม่เชียร์ให้แม่พี่รองกลับไปคบกับพ่อนายเอกอีกสักครั้ง คนดีขนาดนี้แล้ว พ่อพี่ใหญ่กลับมาก็เจอทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเรื่องที่พี่ใหญ่คบกับนางเอกทำให้พ่อพี่ใหญ่ดีใจมาก ถึงแอบน้อยใจไปบ้างที่ลูกชายไม่บอกเขาก่อน แต่บอกพ่อนางเอกแทน ส่วนข่าวร้ายก็คือเรื่องของพี่รอง ว่าแล้วพ่อนางเอกก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อพี่ใหญ่ฟัง เพื่อนพี่รองนั้นหมิงเย่ออกมาเพื่อเตรียมสารภาพรักด้วยวิธีส่งข้อความจากใจของเขาให้เธอรู้หมิงเย่ที่ไม่ได้เตรียมใจมาพอเห็นข้อความสารภาพรัก เธอก็รีบปิดทันที เพื่อนพี่รองพยายามเล่าประวัติครอบครัวของเขาให้เธอฟัง แต่หมิงเย่ที่กำลังโมโหก็พอรู้อยู่ว่าถังชานชอบเขา และเธอก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยสักนิดหมิงเย่รีบหนีออกมาจังหวะนั้นถังชานก็โทรเข้ามาพอดี เธอบอกข่าวดีที่มีคนเรียกเธอไปแคสติ้งส่วนพ่อพี่ใหญ่ที่ไม่กล้าโทรไปหาลูกก็ได้แต่ส่งข้อความไปบอกว่าพ่อดีใจแค่ไหนพ่ออวยพรให้พี่ใหญ่มีความสุข จากนี้ครอบครัวของพวกเขาทั้งสองคนก็จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันสักที ยิ่งเห็นพี่ใหญ่ส่งอีโมจิว่ารักมาพ่อก็ยิ่งหัวเราะร่าอย่างสุขใจ วันนี้นายเอกมารับพี่ใหญ่ที่ทำงานเธอคิดจะชวนพี่รองไปกินข้าวด้วย แต่พี่ใหญ่อยากให้พี่รองได้อยู่คนเดียวก่อน พอทั้งคู่กลับมาถึงบ้านก็เจอหมิงเย่ที่ยืนอยู่หน้าประตูทำตัวแปลกๆอยู่ แล้วพี่ใหญ่ก็ปล่อยให้นายเอกกับเพื่อนคุยกัน พอนายเอกรู้ว่าเพื่อนพี่รองชอบหมิงเย่เธอก็ตกใจ พยายามคิดหาวิธีแก้ไขเพราะยังไงก็ปิดไม่มิดหมิงเย่ยังไม่กล้าสู้หน้าทางชาติที่รออยู่บนห้อง แต่นายเอกให้อาศัยช่วงเวลาที่ทางชาติกำลังดีใจในตอนนี้ บอกความจริงไป ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีความสุข ไม่มีวันนี้ก็ไม่มีพรุ่งนี้ เจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ